เฮ้ย การมาพี่เด็ก
ไม้เหรอ
อ้าย
ไม่ได้กัน
เออการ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 
ขโมยพ่อมาเล่นนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่นะ นี่นี่มันจะเป็นชุดเมาส์คีย์บอร์ด ตัวแปลงจริงๆแล้วมันมีกล้องเว็บแคมด้วยนะไอตัวนี้เลย อันนี้เดี๋ยวผมเอากล้องลงละ แปะ อ๋อ โอเคเราโยนไปตรงนี้ เรา ไปเลยดีกว่า อะไรอ๋อน้องกระต่าย นี่นะ ผมลงมอสโซเดียมไว้นะ เดี๋ยว ไว้ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผม เผื่อลิงก์เอาไว้ให้ อ่าเดี๋ยวทำไมมันกระโดดไม่ติดวะ ไม่จม snow powder เหรอ อ๋อ นี่อะไรนี่ลามะ ไม่ไม่ใช่ล่อไม่ล่อก็ลา ข้างล่างนี่ก็มีถ้ำนะเหมาะกับการเอาชีวิตรอดของเรามากๆเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเกมหน่อย อุ้ยมีลาวาด้วย อ่า งั้นเดี๋ยวผมลดเสียงของ music ออกก่อนนะ งั้นเดี๋ยวผมลดเสียง music ออกก่อน อืม อ๋อ อันนี้เสียง อ่า มิว music กด อี เอส ซี โอ้ ฝนลงนะฮะ เออปอบโอ้ เกือบตายท่านผู้ชม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา เรา เรายังไม่ตุย เรายังรอด เรายังไม่ตุย เราจะค้าไป pickaxe นี่มัน เพื่อนๆได้ยินคำว่ายังไม่ตุยใช่ไหมครับ แต่หลังจากนี้นี่แหละ ผมจะตุยไปประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ท่านผู้ชมดูเลย เราจะค้า pickaxe มานะ อ๋อเดี๋ยวอ๋อนี่นี่ แล้วก็ขุดไป โหตกถ้ำมาเกือบตาย เป็นไปได้ด้วย แค่เกือบปกติผมตกลงมาแล้วผม ตลอด ผมตุยตลอดนะ ผิดกฎ YouTube ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ YouTube อย่าแบนกูเลย โอเค แล้วผมเห็นข้างบนนี่กองหนึ่งแน่ๆกองนี้กองนี้ ใช่ใช่ใช่กองบนนั่นแหละผมนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่า part แรกผมอาจจะตัดตุยก่อนก็ได้ อุ้ยนี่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 ไงนี่ไงผมมาละ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
ที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
เปิดมา part แรกผมก็ตุยเนี่ย ไปไปกันต่อ ไปกันต่อนะเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเราจะไปถ้ำนั้นต่อ เพราะตะกี้เราประมาทเราตกลงไปโง่ๆนะ อืม อ๋อเรา อ่าตรงนี้เราน่าจะยังไม่ตายนะ เราวิ่งเราโรดปึ้งโอเค เรายังไม่ตุยนะเรายังไม่ตุย โอเคแล้วจากวันนี้เราก็ต้องขุดดิน อืม โอเคเรากดชิปเอาไว้นะ เราเห็นตรงนั้นไหมมันขุดถึงอยู่ ปึ้งโอเคเรียบร้อย เราได้แร่ถ่านมาเป็นได้มากพอสมควรละ อาจจะไม่ถึงสแต็กใช่ปะโอเคไม่ถึง เราได้แร่ถ่านมาแล้วนะท่านผู้ชม ที่เหลือเราก็แค่ไปหาสโตนหรือว่าหินนะ คือผมฝึกฝึกภาษาอังกฤษอยู่ บางอย่างผมก็ไม่รู้นะว่ามันพูดว่าไง ขอไปด้วยผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ โอเค เราก็ไปกันต่อนะท่านผู้ชม ขุดเรื่อยๆนะ เอออย่าลืมนะว่าถ้ำนี้มันมีอะไรอยู่ เจ้าที่เจ้าทางไงท่านผู้ชม ผมข้ามมาแล้วก็ อ๋อ อันนี้มาปุ๊บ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 อันนี้ คราวนี้เสร็จเรา เอาดาบมาหนึ่ง ปึ้ง เอา แอคพิกมาหนึ่ง ปึ้ง แล้วก็ทอช เก้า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 อัน ผมขอแค่ stack เดียวอะ โอเคนี่หกสี่ stack เดียวพอ โอเคนะผู้ชมไป ปึ้ง go to อเหมืองนะฮะท่านผู้ชม หรือในภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไรไม่รู้ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไม่รู้ โอ้เช็ดทุกคนเห็นนั่นไหมไอ้เขียว อืมนี่ไง รอให้มันระเบิดนะ โอ้แล้วนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ถ้ำนะท่านผู้ชม เอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหเจอเดินมาเจอยูเคย แล้วผมลงมอดจาวานี่ไหมไง อู้อู้ อู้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 
สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สาม
โอเคทำอาจจะไม่เหมาะทำอาจจะยังไม่เหมาะ ทำอาจจะยังไม่เหมาะนะ ถ้าอาจจะยังไม่เหมาะกับเรา เอ่อตอนนี้ผมว่าของยังไม่พร้อมนะ ที่ว่าจะลงถ้ำนะ ผมว่าผมยังไม่พร้อมหรอก มันเยอะจัด มันเยอะโคตรนะท่านผู้ชม และระหว่างที่ผมบ่นต่อไปนั้นก็คือ มันเยอะจัดใช่ไหม นั่นแหละผมกากผมสู้มันไม่ได้ผมไม่มีปัญญาจะสู้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นในเบสล็อกมานานมาก แล้วหา คือหาอาหาร อ่าแบบ ตีไปโดนขอไป นะ น้องไม่อยู่ห่างมือกัน แบบ อ้าวโอเค มาค่อยสบายมือหน่อย กดชิปย่อแป๊กเรียบร้อย โอเคเราก็วิ่งไปต่อนะฮะวิ่งไปเพื่อหาหาโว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  เออ ผมเดินลงมาโง่ๆเลย แตกคือแตกนะ อืมเออ เขาเรียกไปกินลาบนะ นี่มันจะ อ่านี่ลงมาตรงนี้ เราปักทอดเราวิ่งนะ โอ้โหแล้วดูเป็นถ้ำมันเนี่ยดูดิ อือหืออือหือเยอะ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 
ทำไมพวกพี่ใจร้ายเงี้ยครับนิสัยไม่ดี
มันลงผมผมบ่ยอม เขี่ยแล้วก็ลงทางนี้ดีกว่า ถึงแม้ผมจะไม่พร้อมที่จะฟันมันเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าผมก็ตีมันได้อะ อืออืออือตายซะแกตายตายสิ
กูยังไม่ตาย ใครพูดอีดอกอ๋อ กูพูดเอง กูพูดได้
โอ้ยสัตว์โดดตีรัวๆเลย แม่งเอ้ยเนื้อซอมบี้อยู่ไหน เอาสโตนเก็บก่อนแล้วกัน โอเค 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 ไปต่อ กันนะ อย่าไปหยองเลย อ่าถ้าผมเจอถ้าผมได้โล่ปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะง่าย นะฮะ อย่างที่ผมคำนวณมาแล้ว เหล็ก ยังอีกยาวไกล โอ้ยชิบหาย โอเคผมรู้ทริคละ โอเค เราใช้ไม้โอ๊กแบบเปลืองๆเลย ไม่ไม่ใช่โอ๊กเป็นสปุด หรือเปล่า อ่ะอย่าไปสนใจนะ มีคนทักมา โอเคโอเค ปึ้ง โอ๊ย ช่างเถอะนะ อืม เยอะว่ะ เอาไงดีท่านผู้ชม นั่นแหละนั่นแหละเรา ต้องกินประทังไปก่อนนะฮะ ข้างบนมันมีเกลตันอ่ะไอ้คือผมสู้มันไม่ค่อยได้มันเป็น นี่ไงนี่ไง ตัวที่ผมสู้ไม่ได้จริงๆ ไปเลย เราขุดถ้ำเองดีกว่านะฮะ เสี่ยงอยู่ต่อไปแบบนี้ผมว่า ไม่เหลือ อือฮึ แล้วก็ขุดไป โอ้ใกล้พังแล้วสินะ แต่ อ่าค้าเพิ่มดีกว่านะเพราะว่าไม้เราก็ตุนมาเยอะพอสมควร เราจะขุดหาแร่เหล็กกันนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งก็เอามาหนึ่ง เออไม่สิ ไม่สิ อันนี้ แล้วก็ครับ มา โอ้โน มาทักมาตอนผมอัดคลิปซะด้วย เดี๋ยวผมต้องไปเบลอ <laughs> โอ้ย อ่าเดี๋ยว มันต้องช่องล่างไม่ใช่หรอ ปบ โอ้ใช้ช่องล่างจริงด้วย ใส่ชาโคเข้าไป โอ้โหรันทดมากชีวิตนี้ ไก่ มีไก่แค่นี้ รันทดจัด โอเค แล้วเราก็กดลงไปต่อ เรื่อยๆเลย ดิ่งเลยไหม ดิ่งเลยดีกว่า โอเค ผมรอมันเผา มันเผาเสร็จแล้วนะ อืม โอเค ดิ่งพระสุธา ไปที่ Y ลบ ติดลบกัน เดี๋ยว แถวนี้อันมีของ โอเค ไม่มี อือหือ ไม่ รู้สึกว่าได้ยินเสียงดีขึ้นว่ะ ข้างหน้ามันต้องมีอะไรแน่ๆว่ะ โอ้ใช่จริงด้วย จริงด้วยสินะ ฉันดิ่งพระสุธามา มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะต้องปรับ Spectator อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้างใต้มีอะไรนะ ผมก็เลยไปปรับเป็นไอ้ Spectator นะฮะท่านผู้ชม โอเค เรามุดดูนะ กดชิป โอ้ ดิ่งมาอีกนิดนึงก็ โอ้เช็ด อ๋อ ดิ่งมาแค่ ไม่กี่บล็อก นี่เราต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่รู้ดิ โอ้โห เล่นยากมาก ชิมกันแล้วก็โผล่ไปที่เดิม อ่า อี เอส ซี ผมอยู่ไหน นี่ ดีฟู เว้ยเว้ยโอเค หม่อมหม่อมกันแล้วเตรียมดิ่งพระสุธานะฮะท่านผู้ชม นี่ตามที่ผมคาดการณ์ไว้พี่ มันต้องมีทางทางไหนสักทางผมว่านะ นี่ทางนี้ไม่มี อืม โอ้ อือหือ เชี่ยเราล่อไปอีกนะ รอไปอีก รอไปรอไป รอไปดิ่ง ดิ่งก็ไม่ได้อีกโอ้ย เลือดไม่มี โอเค ก่อนที่เราจะลงไปเราต้อง ยังไงวะ ครับ pickaxe เพิ่มแป๊บ pickaxe มี stone pickaxe โอเค อืม มาได้ปักทอดเลย ตรงนี้จุดเดียว รวยสวย ปักทอด อืมอายุเคยอายุเคย เราเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง วิ่งมาเจอด้วยสองนะ นี่เรามี step เรามี step เออ นั่นนั่นนั่น ปุ๊บเออไม่ได้
อ้าวอ้าว ไอ้สัส
โถ่เว้ย ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าสู่วันที่หนึ่งแล้ว และนี่คือของที่เราได้มานะนี่นี่แบบประมาณนี้เลย จะมีไอ้ที่เผาของแร่นิดๆหน่อยๆโบนเหล็กอีกสิบก้อนอันนี้ก็น่าจะพออยู่นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนถึงผมจะเล่นโง่ไปนิดหน่อยก็เถอะ อ่า เจอกัน part สองนะท่านผู้ชม Goodbye จุ๊บ